บจจิคือตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน นั่นคือการได้รับการยอมรับ มันเคยมีคำพูดที่ว่ามนุษย์เราจะตายได้สองครั้งครับ ครั้งแรกคือในตอนที่เราหมดลมหายใจ ส่วนในครั้งที่สองก็คือในตอนที่ชื่อเราจะถูกพูดถึงเป็นครั้งสุดท้าย ใครกล่าวไว้ไม่รู้ผมผมจำไม่ได้ละ แต่ก่อนที่การจากไปทั้งสองครั้งจะเกิดขึ้นเนี่ย สปีชีส์นี้ส่วนหนึ่งจะหาทางป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกลืมหลังจากที่หมดลมหายใจไปแล้ว เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วอ่ะด้วยสัญชาตญาณอ่ะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมตั้งแต่กำเนิดจะโหยหาการยอมรับในตัวตนของตัวเองจากผู้อื่นอยู่แล้ว ทั้งที่จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ผู้คนมักจะเลือกทำในสิ่งที่แตกต่างเพื่อให้คนอื่นเนี่ยจดจำเขาได้ แล้วก็ตะโกนออกมาว่าฉันอยู่ตรงนี้ หมายความว่าชีวิตของผู้ที่ถูกจดจำเนี่ยมักจะแตกต่างกับชีวิตอื่นๆครับ ในส่วนตรงนี้ผมอาจจะต้องขอพูดถึงเรื่องของปรัชญาในเรื่องของ existentialism นะครับ หรือว่าปรัชญาอัตถิภาวนิยม ปรัชญาอัตถิภาวนิยมเนี่ยมันเป็นแนวคิดทางปรัชญาของนักปรัชญาอย่างชองปอลซาร์ตนะครับที่ชองปอลซาร์ตเนี่ยบอกว่ามันเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นการสำรวจการดำรงอยู่ของมนุษย์ในฐานะปัจเจกบุคคล โดยที่มันจะเน้นความสำคัญของเสรีภาพ แล้วก็ความรับผิดชอบในการในการเลือกทางเลือกของตนเอง แล้วก็การสร้างความหมายในชีวิตให้ให้กับตนเอง ส่วนส่วนที่เป็นคอร์สของปรัชญานี้เลยก็คือ การดำรงอยู่เนี่ยมาก่อนสารถะหมายความว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนครับแล้วค่อยยังไงสร้างความหมายให้กับชีวิตขึ้นมาเองจากทางเลือกที่เราเลือกในแต่ละวัน ความหมายก็คือแม้เราเกิดมาโดยถูกกำหนดเป้าหมายกำหนดตัวตนของเราผ่านใครสักคนเลยสักอย่างนะชองปอซาร์บอกว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้พวกนั้นน่ะมันไม่ได้กำหนดตัวเราจริงๆหรอก มันคือความเชื่อที่พยายามกำหนดตัวเรา เป็นตัวเราเองที่เชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะกำลังกำหนดเส้นทางชีวิตของเราอยู่ existentialism จะทิ้งสิ่งนั้นไป แล้วก็เลือกเส้นทางของตัวเองให้ใหม่กำหนดความหมายชีวิตของตัวเองใหม่ด้วยด้วยทางเลือกที่พวกเขามีผ่านการใช้ชีวิต เพราะพวกเขาเชื่อว่าความหมายของชีวิตที่แท้จริงอ่ะมันจะต้องมีอิสระในการเลือกความหมายของชีวิตให้โดยตัวพวกเขาเอง ไม่ถูกกำหนดโดยอำนาจที่เหนือกว่าหรือหรือความเชื่อที่กำลังครอบงำเขาอยู่ พวกเขาจะเลือกเส้นทางของตัวเองทำไมศิลปินที่เป็นตำนานเนี่ยถึงแต่งเพลงขึ้นมาทำไมนักประพันธ์ถึงได้ถึงได้สร้างงานประพันธ์ขึ้นมาอย่างปราณีตทำไมเราไม่ได้เห็นหน้าพ่อโบจิสักทีวะพวกเขาทำอย่างนั้นและเลือกเส้นทางของตัวเองเพื่อให้ตัวพวกเขาอะให้ได้ได้กลายเป็นที่จดจำมากที่สุดได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการจดจำให้ได้มากที่สุดแต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงว่าถ้าคนที่กลัวการเข้าสังคมเนี่ยแล้วเขามีความต้องการในลักษณะของ existentialism เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอบอจิเคยเป็นคนที่ยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วครับว่าเธอเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้มันเกิดขึ้นมาจากการที่ตัวเธอมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่อย่างโรคกลัวการเข้าสังคมอย่างรุนแรง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ต้องการการเข้าสังคมหรือการยอมรับจากคนอื่นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าการที่เธอมีอุปสรรคใหญ่ในการกลัวการเข้าสังคมเนี่ยมันทำให้จุดที่เธอต้องการการยอมรับจากสังคมเนี่ยมันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
これは絶対誰かしかけてくれるはず。
เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วอะเธอมักจะตัวคนเดียวแล้วก็มักจะเป็นส่วนเกินของเพื่อนๆในห้องอยู่ตลอด เวลามีการทำกิจกรรมอะไรเงี้ย เธอก็จะต้องไปจับคู่กับอาจารย์ตลอด มักจะไม่ค่อยมีใครมามาเลือกที่จะจับคู่กับเธอ มันมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับพอในในความเป็นจริงอะเธอตัดสินใจที่จะบรรเทามันด้วยการสร้างตัวตนขึ้นมาตัวตนหนึ่งจากความสามารถที่เธอมีเนี่ย แล้วก็อัปโหลดมันลงไปในโลกออนไลน์ ภายใต้ชื่อกีตาร์ฮีโร่เธอสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่เพราะว่าความกลัวที่แท้จริงของบจจิก็คือการไม่มีใครจดจำเธอได้ เพราะงั้นเธอเลยพยายามสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง เพราะว่านั่นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอยังรู้สึกว่าเธอยังคงมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ ในตอนนี้ถึงมันจะไม่ได้โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เธอได้รับในสิ่งหนึ่งที่เธอต้องการมันมาตลอดก็คือ การยอมรับในตัวตนของเธอเอง เพราะจากที่เรื่องราวได้นำเสนอไว้อะโบจิเป็นคนที่มีต้นทุนมนุษย์เนี่ยค่อนข้างสูง หรือเรียกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ผมได้ฟังเรื่องทฤษฎีนี้มาจากช่อง Cloud Sphere อันนี้ก็วิเคราะห์ไว้ดีเหมือนกันนะครับ เธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ครับ กว่า สาม ปีที่เธอฝึกฝนความสามารถทางด้านกีตาร์ของเธอ แล้วก็อัปโหลดมันลงไปในโลกออนไลน์ภายใต้ชื่อ Guitar Hero เนี่ย ตัวตนที่เธอสร้างขึ้นมา มันได้รับการยอมรับอย่างแน่นอนว่าเป็นคนที่มีความสามารถและเป็นคนเก่ง โบจิพยายามอย่างหนักมากเพื่อให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นเธอ เธอเริ่มเล่นกีตาร์เพราะเธอคิดว่าถ้าเธอเล่นเก่งพอ ทุกคนจะต้องหันมามองเธอ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเล่นกีตาร์เก่งภายใต้ตัวตนของ Guitar Hero ขนาดไหนอะมันก็ยังทำให้เธอคงไร้ตัวตนอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตัวตนที่เธอสร้างขึ้นมา มันมันเป็นเพียงแค่ฉากหน้าบางๆครับ มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นตัวตนของเธอจริงๆอะเพราะว่าสิ่งที่เธอได้รับมันไม่ใช่ของจริงครับ มันอยู่ภายใต้ชื่อกีตาร์ฮีโร่ด้วยซ้ำในชีวิตจริงเธอก็รู้อยู่แล้วครับว่าเธอไม่ใช่ฮีโร่อะไรด้วยซ้ำผู้คนไม่ได้จดจำเธอในฐานะฮิโตริโกโตเลยด้วยซ้ำ
そ、その手があったか。
เพราะงั้นสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่เธอทำก็คือการเลิกหยุดยั้งตัวเองจากการมีอิสระ เธอทำในสิ่งที่เธอกลัวมันมาตลอดนั่นคือการให้โอกาสตัวเองในการพบปะกับคนอื่น อันนี้มันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าถ้านิจิกะจังไม่ได้เจอกับโบจิเนี่ยเส้นทางชีวิตของโบจิอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ เธออาจจะเป็นพนักงานขายประกันที่ขายประกันไม่ได้ แล้วก็โดนหัวหน้าด่าจนชีวิตบัดซบอะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอครับ ที่โบจิเนี่ยเลือกที่จะพาตัวเองออกมา เพื่อให้อยู่ในจุดที่ผู้คนเนี่ยพบเห็นเธอได้ง่ายๆ เธอเลือกที่จะก้าวออกมาจากเงามืดตั้งแต่แรกแล้วครับ เธอเลือกที่จะแสดงออกให้คนอื่นเห็นครับว่าเธอเนี่ยสนใจในวัฒนธรรมของดนตรี เธอพยายามทำให้คนอื่นเห็นนะครับว่าเออเธอเล่นดนตรีได้ เธอสะพายกีตาร์ออกมา แล้วนิจิกะจังถึงเห็นครับ
ギター！
เพราะงั้นตลอดเรื่องราวการเดินทางของโบจิเธอจะพาตัวเองออกมาจากเงามืดมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยที่เธอก็ใช้ดนตรีนี่แหละครับเป็นเหมือนเครื่องมือสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ คำพูดของเธอมันถูกบอกเล่าออกมาผ่านเสียงดนตรี ผ่านบทเพลงที่เธอแต่งขึ้นมา ในท้ายที่สุดเธอจะได้แสดงความเป็นตัวตนของเธอออกมาจริงๆนะครับ ก็ตอนที่ ในตอนที่ไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เธอจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในตอนนั้นเนี่ยเธอมองข้ามความกลัวแล้วก็ความวิตกกังวลที่เธอเคยมีมันมาตลอด เธอมองข้ามไปเหมือนไม่เห็นมันเลยครับ ในตอนนั้นเราจะเห็นว่าเธอไม่เหลือความกังวลใดๆกับสายตาของคนดูที่มองขึ้นมาที่เธออีกเลย แต่เธอคิดว่าในตอนนั้นเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าเธอตัดสินใจแล้วครับว่าฉันมาทางนี้แล้ว และฉันจะไม่ยอมให้มันจบลงเพียงแค่นี้ บจจิเหยียบเอฟเฟกต์สุดแรงแล้วลีดกีตาร์สวนเสียงนินทาจากคนดูขึ้นมาเลยครับ คนดูงง สมาชิกในวงก็งง เพราะว่าบจจิตะโกนสุดเสียงด้วยกีตาร์ของเธอว่าฉันอยู่ตรงนี้ มองมาที่ฉัน
曲もまだまだだ。けど。
ตัวตนของเธอในตอนนั้นมันชัดเจนมากๆครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมองเห็นเธอแล้ว มันก็เลยทำให้สมาชิกคนอื่นๆในวงเนี่ยจากตอนแรกที่เขวไปในตอนที่ไลฟ์เพลงแรกเนี่ยกลับมาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ควรจะทำจริงๆได้ เพราะเพราะการตัดสินใจครั้งนั้นของบจจิ และนั่นเป็นจุดที่ฮีโร่จริงๆได้เริ่มต้นขึ้นครับ เพราะว่านอกจากทั้งคิตาจังแล้วก็นิจิกะจังที่ชื่นชมในความสามารถของบจจิจากใจจริงแล้วเนี่ย อย่างคิตาจังเนี่ยที่มองบจจิว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆ และต้องการจะเป็นคนที่ทำให้ได้อย่างบจจิ และนิจิกะจังเองที่บอกว่าถ้ามีบจจิอยู่เนี่ยความฝันของเธอมันจะต้องเป็นจริงได้อย่างแน่นอน เธอจะต้องไปถึงบูโดคังได้อย่างแน่นอน ถ้ามีบจจิ นั่นหมายความว่าเธอถูกจดจำจากผู้คนจำนวนหนึ่งแล้วจากการตัดสินใจของเธอในครั้งนั้น ในโลกของความเป็นจริงอะครับ แรงบันดาลใจมันมักจะถูกส่งต่อให้คนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว และบ่อยครั้งมันมักจะเกิดขึ้นจากแนวคิดปรัชญาอัตถิภาวนิยมที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้ การพยายามสร้างตัวตนของใครสักคนให้ถูกจดจำโดยผู้อื่นเนี่ย มันถูกส่งต่อไปให้ใครสักคนที่อาจจะมีแนวคิดเนี่ยคล้ายๆกันหรือเหมือนกันเลยเนี่ย ไม่ว่าคนที่ส่งต่อหรือว่าคนที่ได้รับจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่มันมักจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ อย่างวงดนตรีที่บจจิเห็นในทีวีตั้งแต่แรกเนี่ย นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้บจจิเนี่ยอยากจะเล่นดนตรีขึ้นมาเพราะว่าเธออยากจะถูกรายล้อมไปด้วยความสนใจครับ เพราะว่านั่นมันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยมีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หรืออย่างตัวนิจิกะจังเองที่อยากจะพาวงไปให้ไกลจนถึงบูโดคังอะครับ เธอตัดสินใจอย่างนั้นเพราะว่าในตอนนี้เธอมีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว เพราะว่าเธอมีบจจิแล้ว แม้กระทั่งตัวผมเองหรือพวกคุณก็ใช่ไหม อย่างที่เราเห็นกันในตอนแรกว่าบจจินี่มันคือตัวเราเลยนี่หว่า ที่มันที่มันมีความกลัวในจิตใจลึกๆ คล้ายๆกับเราในตอนเด็กหรือในวัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเราเอาใจช่วยบจจิแล้วก็ติดตามการเดินทางของเธอเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการพัฒนาของตัวละคร มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะขนาดบจจิยังทำได้ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ล่ะครับ ในจุดนี้ครับ มันทำให้ตัวตนของฮิโตริโกโตเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ เราก็เห็นว่าเธอยังคงเป็นคนที่กลัวการเข้าสังคมอยู่ดี แต่เมื่อเมื่อเราพูดถึงบจจิแล้ว เราก็จะรู้ทันทีว่าเธอเป็นคนแบบไหน แต่นั่นก็ทำให้เธอถูกจดจำในฐานะที่เธอเป็นเธอ เมื่อพูดถึงบจจิเราก็จะรู้ทันทีว่าบจจิเป็นคนแบบไหน บจจิมีลักษณะเป็นยังไง เพราะว่าเธอตัดสินใจกำหนดความหมายให้กับชีวิตในแบบที่เธอต้องการไปแล้ว และมันมีความหมายกับหลายๆคนมากทั้งในเรื่องแล้วก็ต่อคนดูอย่างพวกเราเอง ซึ่งผมว่านั่นเป็นจุดที่ทำให้บจจิกลายเป็นตัวละครที่เข้าถึงเราได้เป็นอย่างดี เพราะว่าในแง่หนึ่งมันอาจจะสะท้อนความกลัวในจิตใจของเราออกมาอย่างชัดเจนผ่านตัวละครตัวนี้ครับ ตอนที่ผมมีอายุเท่าๆกับบจจิ ผมก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ผมผมกลัวการเข้าหาคนอื่นมากๆในในตอนที่มีอายุเท่ากับโบจิ แต่ผมไม่ได้กล้าหาญอย่างโบจิครับ ผมปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันต้องเป็น สุดท้ายผมก็ต้องยอมรับในในสิ่งที่ผมเลือก และผมไม่ได้เลือกแบบโบจิครับ ผมไม่ได้กล้าหาญอย่างโบจิ เพราะงั้นโบจิก็เลยกลายเป็นฮีโร่สำหรับใครบางคนขึ้นมาจริง
私のファン。おめでとう、おめでとう。
ๆ นี่ก็คงเป็นการจับแพะชนแกะของผมในการเอา ปรัชญาในเรื่องของอัตถิภาวนิยมมาเชื่อมโยงกับ Bocchi The Rock ซึ่งผมว่ามันก็อร่อยดีนะ แล้วก็ Bocchi The Rock ก็ยังเป็นการ์ตูนในอันดับต้นๆที่ผมชอบมากที่สุด ถึงขนาดที่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ผมไปที่ญี่ปุ่นแล้วผมไปตามรอยในจุดที่ในจุดที่เขาสร้างขึ้นมาจากสถานที่จริงในเรื่องของ live house แล้วก็บางสถานที่ที่มีการนำเสนอออกมาในอนิเมะเนี่ย ผมก็ได้ไปตามรอยมา สนุกมากๆครับ แล้วก็อืมนอกนั้นก็อยากเห็นหน้าพ่อโบจิ